บทวิเคราะห์ก่อนเกมสำคัญศึกชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า หรือ Mandiri cup เกมที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับทีมชาติลาว U ยี่สิบสาม ในกลุ่ม B วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ทีมชาติลาว U ยี่สิบสาม จะต้องลงสนามพบกับทีมเต็งแชมป์อย่างเวียดนาม U ยี่สิบสาม ณ สนาม Patriot Stadium ประเทศอินโดนีเซีย และนี่คือเกมที่ลาวห้ามแพ้เด็ดขาด เพราะนี่อาจเป็นแมตช์ชี้ชะตาเข้ารอบสำหรับพวกเขา กลุ่ม B มีทั้งหมด สาม ทีม ได้แก่ ลาว กัมพูชา เวียดนาม ตอนนี้ลาวแข่งไปแล้วหนึ่งนัด เสมอกับกัมพูชา หนึ่งต่อหนึ่ง เก็บได้ หนึ่ง คะแนน และกำลังรั้งอันดับ สอง ของกลุ่ม ส่วนเวียดนามยังไม่ได้ลงเล่นเลย และจะเปิดตัวนัดแรกในเกมนี้กับลาว ทำไมเกมนี้สำคัญ สำหรับทีมชาติลาว การเก็บได้แค่แต้มเดียวจากกัมพูชาในนัดแรก ทำให้สถานการณ์เข้ารอบกลุ่ม B ตอนนี้ยากสุดๆ ถ้าพวกเขาแพ้ในเกมนี้ เท่ากับตกรอบทันที ถ้าเสมอต้องลุ้นหลายเงื่อนไข แต่ถ้าชนะเวียดนามได้ ลาวจะมี สี่ คะแนน และมีลุ้นเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มทันที เมื่อพูดถึงการเจอกันของสองทีมนี้ เวียดนามคือศัตรูที่ลาวยังไม่เคยชนะ ทีมชาติเวียดนาม U ยี่สิบสาม ถือว่าข่มลาวแบบมิดด้าม จาก ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน ลาวแพ้รวดทั้งหมด แถมส่วนใหญ่แพ้ขาดลอย พบกันปี สองพันยี่สิบสาม รายการชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เวียดนามชนะ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง พบกันปี สองพันสิบเก้า รายการฟุตบอลซีเกม เวียดนามชนะ หก ประตูต่อ หนึ่ง พบกันปี สองพันสิบห้า รายการฟุตบอลซีเกม เวียดนามชนะ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พบกันปี สองพันสิบสาม รายการฟุตบอลซีเกม เวียดนามชนะ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ พบกันปี สองพันสิบเอ็ด รายการฟุตบอลซีเกม เวียดนามชนะ สาม ประตูต่อ หนึ่ง รวมแล้วเสียไป สิบเก้า ประตู ยิงคืนได้แค่ สาม ลูกเท่านั้น นี่คือสถิติที่ชัดเจนว่า เวียดนามคือของแสลงของลาว แต่ฟุตบอลคือเกมแห่งความหวัง เกมแรกที่ลาวเสมอกับกัมพูชา หนึ่งต่อหนึ่ง พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความกระหาย ผู้สมบูรณ์ชัยวงศ์คือคนที่ยิงประตูให้ลาวขึ้นนำในนาทีที่ สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงสปีดเกมที่เร็ว และความกล้าได้กล้าเสียในการเข้าทำ แน่นอนว่าถ้าลาวสามารถรักษาวินัยเกมรับ และเล่นสวนกลับแบบแม่นยำ พวกเขาอาจทำให้เวียดนามต้องเจองานหนักกว่าที่คิด แต่ก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามคือทีมที่น่ากลัวที่สุดในรายการนี้ ระบบการเล่นของพวกเขาเหนียวแน่น นักเตะหลายคนมีประสบการณ์จากลีกสูงสุด แถมยังมีโค้ชที่จัดจ้านในเกมรุกและเกมรับ การที่เวียดนามได้ดูเกมลาวกับกัมพูชาไปก่อน ยิ่งทำให้พวกเขาได้เปรียบในเรื่องแท็กติกมากขึ้น นี่คือเกมที่ลาวห้ามพลาด หากต้องการผ่านเข้ารอบในศึก Mandiri cup สองพันยี่สิบห้า โอกาสแม้จะน้อย แต่ก็ยังไม่หมด ทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับหัวใจนักสู้ของทีมชาติลาว U ยี่สิบสาม แฟนบอลลาวทุกคน อย่าลืมร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมบ้านเรา และคอมเมนต์ทายผลกันหน่อยครับ คุณคิดว่าลาวจะสร้างปาฏิหาริย์เอาชนะเวียดนามได้ไหม วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สนาม Patriot Stadium ประเทศอินโดนีเซีย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกบทวิเคราะห์ฟุตบอลอาเซียน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ